สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม ตังทอนเด็กดีเองก็ ก็ วันนี้ก็จะมารีวิวของอีกแล้วนะ มันจะเป็น มาม่าหม้อไฟดำนะผม อ่านคิดได้เลยแต่ขอไม่อ่านนะครับผม อืม ดูจากหน้าตาก็น่ากินนะผม คือประเด็นนะผม แม่ผมซื้อมาให้ สามกล่องร้อยครับผม ซื้อมาสามกล่องร้อย <coughs> ราคา ราคาอยู่ไหนเอ่ย ทุกคน ผมจะขอแกะพลาสติกออกด้วยกันหนุ่ม ขอแกะพลาสติกก่อน อืม ผมไม่ได้มาเปิดนะผม ผมไม่ได้มากินนะผม เออ เออ ใช้ผมผม ขอแกะด้วยกันนะผม โอ้ <laughs> ซองมันหลุดออกมาเลยอะ ไอ้นี่ก็หลุด เราจะประกอบก่อน กล่องมันน่าหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ กูใส่ผิดด้านอีก นี่ไง แล้วก็ ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรทุกคน เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อน โอเคนะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ ผมขอลองเปิดได้ไหม ขออนุญาตเปิดนะครับ อีกแล้ว มันกระตุกอะทุกคน อ่ะ เปิดใหม่ก่อน โอเค เปิด เปิดกัน ดูหน้าตามันดิทุกคน เดี๋ยวให้ดู ของก็ ก็มี นี่นี่นี่ น้ำดำ น้ำสีดำ น้ำสีดำนะผม ขอวางไว้ตรงนี้ก่อน ส้อมนะครับผม ช้อนกับส้อม แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะครับผม มาม่า โอ้ โอ้ย โอ้ยเนาะ คือผงอะไรอ่ะ ผงผงวะ คือ ของมันก็จะมี หลายอย่างหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อน ขอเคลียร์ก่อน ของอันดับแรกก็มีซอสนะผมจะเรียงไว้ตรงนี้ โอเค มีผักด้วย ผมไม่ชอบกินผัก มีนี่หน่อย มีสามอย่างเนาะ ช้อนรวมช้อนกับช้อนก็เป็นสี่อย่างนะผม มีของสี่อย่าง นะผม มีของสี่อย่าง ช้อน เออ ผมพูดไว้ก่อนนะครับผม ขอไม่กินก็แล้วกันนะผม ผมวันช่วงนี้ผมไม่ได้แคสเกมเยอะนะ ผมลงแต่คลิป การ์ตูนพวกอะไรเนี่ย ทุกคน ผมลืมอะไรรู้ไหม กูลืมโจโจ้ของกูนี่หว่า ขออภัยนะครับ ที่ลืมโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษภาคห้า อีกแล้ว ผมขออภัยนะครับที่ลืม เดี๋ยวก็ทำพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ขอร้องนะครับผม เออ ถ้ารวมโจโจ้ภาคห้า วันนี้ เออ ทำอีกครึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้ทำอีก ครึ่งหนึ่งนะครับผม ผมพรุ่งนี้ผมจะทำให้หมดตอนดีกว่า ถึงผมถึง ตอนที่สาม ทุกคนผมดูถึงตอนที่สาม โจโจ้ภาคห้า ผมดูตอนที่สามละ อ่ะ นอกเรื่องกันไปเยอะแล้ว เรามาดูของ เรามาดูของนะครับผม ซ่อม ดู ดูเสียงมันดิ ดูเสียงเสียง ดูเสียงเสียง ดูเสียงมันดิ แล้วก็ผม ผงผง น้ำนำ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ฟังเสียงมันดู อ่ะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อน เดี๋ยวแม่ผมขึ้นมาเขาว่าด่ามิก อ่ะ เราต้องทำแบบเดิมนะครับผม เราจะใส่ ใส่ผง มาม่า น้ำดำ โอเคนะครับผม จัดเสร็จแล้ว แล้วก็เอาฝาใส่กัน ขอปิดก่อน อ้าว ต้องลงล็อกกันด้วยสิ ใส่ยากชิบหายเลยวะ บูโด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  อ๋อ <laughs> เป็นอีกแล้วผมไม่รู้ตัวเลย เดี๋ยวผมขอทำเนียนๆด้วยกัน ทีแรกผมแกะพลาสติกออกแล้ว เวลาต้ม หืม <laughs> ทำให้ถ้าเราทำเละเราต้องทำให้เหมือนเดิมนะครับจำไว้นะทุก ทำก่อน เออ คลิป เอ เอส อาร์ กินอาหารนะ อี พี แรก ทุกคนจำกันได้ไหม ที่ผมกิน ช้อนปลอม ไม่ได้ช้อนช็อกโกแลต แล้วก็เพชรเยลลี่ แล้วก็ขนมหิน ผมจะบอกอะไรไหม อ้าว ถ่ายรูปกูเฉยเลย อ้าว ทุกคนดู นี่นี่นี่ โอ้โห ผมดูนะทุกคน เดี๋ยวขอลบรูปแป๊บหนึ่ง ลบก่อน ลบก่อน โอเค ลบก่อน ผมลบก่อนนะครับผม ขอลบก่อน ลบ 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 โอเค ลบเสร็จแล้ว นี่ครับผม หลุดหลุด เดี๋ยวขอพรุ่งนี้นะครับผม ทำกินนะครับผม ก็บอกคำหนึ่งก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม โอเค ที่พูดเสียงดัง ผมกลับไปละ นี่ ทำไมมันไม่ได้วะ โทรศัพท์ผมกระตุกอะ